ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟรีสไตล์ไรวะ พบกับผมนะครับป๊อก tg ทีก็อสนะครับหรือว่าป๊อกทีก็อสนะวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับเกม Cyber Hunter ครับก็เกมนี้ก็หายหน้าหายตากันไปเลยนะฮะ หาจริงๆอะ พอดี เล่นแล้วมันหาคนไม่เจอไม่รู้คนหายไปไหนเหมือนกับช่องนะฮะ ช่องก็หายเหมือนกันฮะอ่ายอด sub ยอดวิว หาย ยังดีนะที่ช่องไม่หาย โอเคครับก่อนไปรับชมรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะฮะ เมื่อกดกันแล้วก็ ไปชมบรรยากาศในเกมกันเลย เกิด หาห้องอย่างนานนะ หรือว่าจะต้องเปลี่ยนเกมไปเล่นแล้วเนี่ยไปด้วยไปด้วย เอา <laughs> โอ้ย คนมาทางไหนวะ อีกแม่งนี่นี่ มึงโอ้ยสัตว์เสีย กระสุนบัตร อย่า รีบเว้น cover ให้นะ จับไปเก็บไปก่อน เอาหมดอะ โอเค ในขณะที่เราพูดไมค์มันก็ดังอยู่นะ พันนี้เพื่อไอ้พวกคนในทีมผมเนี่ยไอ้เฮียนี่มันพูดอะไรวะ โอ้โหหนีมาแล้ว โอ้โหทิ้งกันไปเลย ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไปรวมตัวกันก็ได้ ปิดไมค์ยังไงวะเกมนี้ ในขณะที่ผมพูดกับท่านผู้ชมอยู่ ผมก็พูดกับคนในทีมอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ควังกันออกหรือเปล่า ผมว่าไม่มีคนไทยนะ เจริญเลยทั้งนั้นนะ เฮ้ย ด้วยไปด้วยไปด้วย ไป เฮ้ ค่อยไปรวมตัวกัน เก็บไป เฮียอะไรอีกแล้ววะ พอนั่งรถ ทุกทีเลย โอ้โห ตาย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 เออ ไปเก็บของดีกว่า ไป เดี๋ยวก่อนเพื่อนแป๊บนึง รอก่อน โอ้ เวน โอเค นี่มีเพื่อนดีมีใช้ไปกว่าครึ่งอ่ะ โอ้ โอเค ทำไป เหลือหกสิบห้าคน ใช้เวลาเท่าไหร่อะ ไปไป เออสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ โอเค ตอนนี้ช่องผมกำลังประสบปัญหา ไลค์หายคนหาย หายหมด เอ้ย
Get in. Got it.
สัตว์ ไม่มึงยิงกันเองเหรอ ไปไป go go ไป มีคนติ๊กเหรอ ติ๊กอะไรวะ โอเคไป ไปไป ปิดไป ขึ้นไป อยู่ในวงอยู่ก็สบายสบายเลย จะมีไหมนะ โอ้ เพื่อนเจอวะ ไหนวะ เวียนมันยิงกันเอง ปั่นแล้ว ครับ มันจะเจอนะ ป้าบ ไม่ต้องขอบคุณไม่ไม่ต้องขอบคุณ ไปไปไป เข้าวงไหมเนี่ย บีบแล้ว เออเฮ้ยวงอยู่แค่นี้บินไปก็ถึง เพื่อนเจอแล้ว ทางไหน ฟ้า โอ้ หัวไปดิ ฮ่าฮ่าฮ่า มีกระสุนมา ดูมันวิ่งไง มีอีกปะ มีพวกหลงฝูงสินะ คนเก่งๆก็ต้องเกาะกลุ่มกันเอาไว้ ถือว่าเทพมันไม่รวมกลุ่มใช่ไหม วิ่งมาตายเดี่ยวเลย เฮ้ย อยู่ก่อน โอเค สัตว์ เบอร์สี่มันไปทำอะไรวะ ออกกำลังมา นั่นไงโอเคโอเค บินมาเหรอ เจอเหรอไปไป อ้อมไป ภาพ ไม่เหลือ มาคนเดียวแบบนี้ไม่เหลือ ไป เจอ ไม่เพื่อนนี่วะ เหลือสามสิบเจ็ดคน เฮ้ย จากไหนวะน่ะ หรือว่าเพื่อนยิงอีกเพื่อนปั่นเล่นจน สับสนไปหมดแล้ว อย่าเพื่อนก่อนดีกว่า ก็อยู่กันใกล้ๆเนี่ยนะ บินมาเหรอ อ๋อโอเค อยู่บนโน้น โอเค เราก็เฝ้าอยู่แถวนี้ โอเควงบีบทางนู้นเองไปไปไป บินไป กลิ่งกลิ่ง เอ้าทำไมกิ้งไม่ได้วะ อืม โอเคกลิ่ง ไปไป โก เฮ้ยเจอเจอ ตาย โอ้ยกระสุนหมดพอดี ไม่เป็นไร มาคนเดียว โอเค โด โด มีเหรอ หลังหลังหลัง เยี่ยม
Got skills.
เยี่ยม โอ้หนักอยู่นะเนี่ย โคง เฮ้ย ยิงเพื่อนกูเหรอตาย เวน เราวิ่งทางตรงไปก่อน โอ้โหตายห่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หวังว่ามันคงจะมารับเราแล้วนะ ไป ไป โอ้โหขับในน้ำได้เหรอ ไม่ ตรง บาเลยตรงว่ายน้ำไปแล้ว โอ้โหตายตายอย่าบอกว่าตายในน้ำอ่ะ เอาจริงดิ หิวไม่ได้นะในน้ำ ที่ตายเหอะ ยายา
Help me! Help me!
หิวก่อนเลยเหี้ยเกือบตายไหวป่ะ เวนไม่ไหวบ้างไหวของแท้ เหี้ยมาดักเลยอ่ะ จะยิงเพื่อนกูเหรอ ดักยิงเพื่อนกู โอ้ดีเพื่อนขึ้นมาพอดี ตาย โอ้ เกือบ ลูกกระสุนหมดทำอะไรไม่ถูกเลย เก็บของ ไป วงบีบไปแล้วเออไป มันจะได้ยินผมไหมวะ สัตว์ไม่ตาย มาวะ healing healing มันคงไม่ได้ยินผมอ่ะโอเคสบายใจแล้ว อ้าไป วงอยู่ข้างหน้ายังไม่ต้องรีบ โอเคก็ที่สูงก่อนดีกว่า เฮ้ยมีคนเจอ ไม่เอ้ย จริงดิ อยู่ทางไหนวะ เฮ้ยว่าสองดอน
I'm down. Help me.
เวียน ไหนละไปไหนละ เฮ้ยเฮ้ย สวยดิ หายวะเฮ้ย ยิงโอเคสวย โอ้ ได้ไหมได้ไหมฝั่งนู้นได้ไหม อยู่กันได้ไหม ไหวไหมนะ โอเควิ่งมาเลย ให้ไวให้ว่อง เอา กลิ้งกลิ้งมากลิ้งมา กลิ้งมากลิ้งมา
Help!
ไหวเลย ไหวไม่ทันแล้ว ตายแล้วด้วยเออ ฮิวก่อนไม่ไหว มันก็อยู่ข้างหน้า โอเค เสียไปหนึ่งละ ชุบไม่ได้ เข้า เออ เวน มึงจีตูดมาเลย ฮ่าเหลือหนึ่งคนสินะ ใคร ออกมา เฮ้ยจะจะชนะแล้วเนี่ย เก่งใช้ได้แล้วเนี่ย มาออกมา เอ็ดหรอวะ เฮ้ยเจอ เอ้า เออ ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจ ก็สำหรับวันนี้ก็ พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะก็ ขอลากันไปก่อนเลยก็แล้วกัน บาย